สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท็อปพิรวิทย์ Pre-Sales Consultant ครับ
แนนจุธามาศ Pre-Sale Consultant จาก Hewlett Packard Enterprise หรือ HPE Thailand ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับ ไอ ที ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากของทุกๆ องค์กรนะครับ พวกเรา HPE เองก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆ ในระบบ ไอ ที ตลอดมา
ค่ะ วันนี้พวกเราก็เลยพามาทำความรู้จักกับ HPE Customer Live Space นะคะ โปรแกรมที่จะทำให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์จริงกับโซลูชัน HPE ที่มีความหลากหลาย เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาระบบ ไอ ที ต่างๆ
รวมถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการแข่งขันทางการค้าขององค์กรของคุณเอง
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ภายใน HPE Customer Live Space Program นะคะ ประกอบไปด้วย Topic Session ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น HPE Edge to Cloud Platform Data Modernization Data Protection ซึ่งจะตอบโจทย์กับลูกค้าในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Virtualization หรือ Containerization ค่ะ
โดยหลังจากที่คุณได้รับชม Presentation จากทาง HPE แล้วนะครับ เราก็จะพาคุณเข้ามารับชมอุปกรณ์จริงในห้อง Data Center จากทาง HPE นะครับ โดยระหว่างนี้ก็จะมี Consultant ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางในเรื่องนั้นๆนะครับ คอยให้คำแนะนำการใช้งานต่างๆ กับคุณด้วยนั่นเอง
โดยทั้งหมดนี้คุณสามารถเลือกหัวข้อในแต่ละ session ที่คุณสนใจได้ด้วยตัวเอง
และเพื่อให้โซลูชันออกมาตรงกับคุณโดยเฉพาะ เรายังมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำคุณอีกด้วยครับ
แล้วพบกันค่ะ
แล้วพบกันครับ
ที่ HPE เราเชื่อมั่นว่าความท้าทายทาง ไอ ที เรามีคำตอบให้ครับ มาค้นหาโซลูชันที่ตอบโจทย์ให้กับองค์กรของคุณได้แล้วในวันนี้ที่ HPE Customer Live Space ครับ